อ่ะโอเคครับก็เอ่อ ก็เกริ่นสั้นๆนะพอดีเริ่มมาจากว่า ไป นัดเจอ ironKEN ฮะ ironKEN อยากให้อยากใช้เครื่อง อี โอ ก็เลยทดลองเครื่อง อี โอ กับ ironKEN ก็ ก็แลกเปลี่ยน วิชาความรู้ กับ ironKEN มาแล้วก็ อาจารย์เขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่น่าแชร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมก็รับปากไปว่าจะแชร์แต่ว่าก็คิดแล้วก็คิดอีกเพราะว่าหลังๆก็ เจ้าสำนักเยอะมากเลยในโลกโซเชียลเนี่ยแล้วก็ รู้สึกว่า ก็ไม่ได้อยากจะ หลังๆก็ไม่ได้เขียนอะไรเยอะละเรื่องว่ายน้ำอ่ะเพราะรู้สึกว่า แล้วก็ไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าเออมันเหมือนคนนั้นไม่เหมือนคนนี้หรืออะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าก็ เออ แต่ก็คิดไปคิดมาแล้วก็เอออันนี้ก็มันก็น่าสนใจจริงๆก็คิดว่าอยากจะ เรียกว่า เล่าให้ฟังเผื่อไว้เป็น option แล้วกันเผื่อใครที่สนใจเนาะก็ไอ อี โอ Swim เนี่ยมันก็ อย่างที่เห็นน่ะมันเป็น มันมันเป็นเครื่องเซ็นเซอร์ที่ใส่ไว้ที่มือเนาะมันก็จะ เอ่อข้างในมันเป็นตัวชิปเป็น เอ ไอ เนาะมันก็จะวัดได้ถึง pattern ในการว่ายพลังในการดึง แรงต้านด้านข้างบนล่างซ้ายขวาคือทุกอย่างเลย stroke rate จำนวน stroke ก็คือวัดได้หมดเนาะ ก็เอ่อ ลองดู เอ่อ อันนี้ก็ อันนี้เป็น Data ของ ironKEN เนาะก็ขออนุญาต ironKEN นะครับ ก็ ironKEN ว่ายท่าฟรีวันนั้นเราทำกันที่ธรรมศาสตร์รังสิตเนาะเราว่าย เราว่ายฟรีร้อยเมตรสระห้าสิบไอชื่อสระไม่ต้องไปใส่ใจเนาะเพราะพอดี Data ที่อยู่ในเครื่องเราพิมพ์ไว้ว่าเป็น เอ แบค ขี้เกียจเปลี่ยน มันก็ห้าสิบเมตรเหมือนกันเนาะ ก็ว่ายสอง lap ว่ายประมาณหนึ่ง ยี่สิบสาม สี่สิบห้า stroke นะมี stroke rate มี ดี พี เอส ดี พี เอส ก็เป็นต่อ cycle สองแขน สี่จุดสามหก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะแล้วก็มีเอ่อ average power เป็นวัตต์มีเอ่อ พลังงานที่ใช้เป็นกิโลจูลห้าจุดห้าห้าเนาะ แล้วก็ propulsive เป็นมา ห้าสิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อไอตัว power watt เนี่ยจริงๆซอฟต์แวร์ตัวนี้เพิ่งอัปเดตเนี่ยเวอร์ชัน ศูนย์จุดเจ็ดสาม เนี่ยเพิ่งอัปเดตโดยเอาวัตต์มาเป็นตัว จับซึ่ง เข้าใจว่า มันจะสามารถทำให้เราใช้ power watt ตัวนี้ไปลิงก์กับเครื่องดึง วาซ่า หรือว่า power tower ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะว่ายน้ำมันน่าจะช่วยให้โค้ชกับนักกีฬาสามารถที่จะ relate กันได้ว่า เอ่อ propulsive power กับ total power ที่นักกีฬาออกแรงดึงแขนเนี่ยมันจะเป็นลิงก์กับตัว Vasa Trainer ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะ Vasa Trainer เนาะ เหมือน Swim Bench นอนดึงเนาะมันก็สามารถวัดเป็นวัตต์ได้วัด force ได้เนาะแล้วก็ ตัว ตัว Power Tower Swim ก็คือเราเติมน้ำเข้าไปในถังแล้วก็เหมือนเป็นรอกเอา belt ผูกไว้ที่เอวแล้วก็ว่ายออกไปอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ส่วนกิโลจูลส์เนี่ยจริงๆมันก็เป็นเป็นเป็นหน่วยวัดพลังงานแหละมันก็แล้วแต่จะไปเทียบกับอะไรอย่างหนึ่ง วี โอ ทู max เท่ากับกี่กิโลจูลส์ก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าก็เราคิดว่ายังไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นมันมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เข้าใจง่ายแล้วก็ น่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้เนาะก็อ่ะว่ายร้อยเมตรนี่ห้าสิบเมตรที่หนึ่งนี่ห้าสิบเมตรที่สองเนาะเราก็จะเห็นว่า เอ่อสิ่งที่ Data ที่มันทำให้เห็นก็คือว่า มี ออกแรง power ไป แปดสิบเอ็ดจุดแปด วัตต์ แต่ว่า power ที่ออกแรงไป แปดสิบเอ็ด เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนเป็น power ที่ทำให้เกิดแรงส่งไปข้างหน้าได้ประมาณ สี่สิบสี่ เนาะแล้วก็โดยทั่วไปเราจะเห็นว่าแขนซ้ายเนี่ยมันดึงหนักกว่าแขนขวา แขนซ้ายดึงหนักกว่าแขนขวานิดนึงแต่อันนี้ชื่นชม ironKEN นะเคนจริงๆเคนเป็นนักกีฬาที่เก่งมากมี sense ในการว่ายน้ำดีมากอยู่แล้วเราจำได้ว่าวันนั้นเราว่ายกัน สองสาม เที่ยวเนาะแล้วก็ ขณะที่ว่ายอยู่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ไม่ได้ดีไม่ดีซึ่งเราก็จะเห็นว่า อย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเออนักกีฬาในระดับ ที่เคยเป็นระดับทีมชาติมาก่อนก็จะมี sense มีตัวเซนเซอร์ที่อยู่ในหัวที่สามารถว่ายไปคิดไปแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน perfect ขึ้นได้เนาะก็จะเห็นว่าห้าสิบเมตรหลังก็ ว่าย เฉลี่ย power ดีขึ้นเนาะ ก็ถามว่าอย่างนี้ดีไหมจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เครื่องนี้มัน detect ตั้งแต่ เครื่องมันจับได้ว่าเริ่ม catch หรือว่าจับน้ำตอนไหนแล้วไปสิ้นสุดตอน finish stroke ตอนไหนเนาะ ฉะนั้น propulsive power เนี่ยมันจะไม่มีทางที่จะใกล้เคียงกับ total power ที่เราออกแรงไปอยู่แล้วแหละแต่ผมคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอะไรที่รับได้ผมเคยเห็นบางคนขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีมากเนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเนาะ โอเคอันนี้ part ที่สองมันจะเป็นเรื่องของเอ่อ force field เนาะคือ force field เนี่ยก็อยากให้ทุกคนคิดภาพว่าเรา เรากำลังว่ายขึ้นไปข้างบนถูกไหมฮะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า ร่างกายเราเนี่ยมันจะไปในทิศทางตรงข้ามกับที่เราออกแรงถ้าเราดึงน้ำไปข้างหลังตัวก็จะไปข้างหน้าเราผลักน้ำไปทางขวาตัวไปทางซ้ายเราผลักน้ำทางซ้ายตัวไปทางขวาเนาะ ฉะนั้น force field ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็น force field ที่ perfect มากนะครับก็ ironKEN สามารถ control force หรือว่า แรง ที่กระทำต่อการดึงน้ำไปในทิศทางที่ถูกต้องไม่กระจัดกระจายอยู่ใต้ลำตัวของตัวเองดึงน้ำค่อนข้างเป็นเส้นตรงนะครับทำให้ตัวไปข้างหน้าได้ดีขึ้นจริงๆเดี๋ยวน่าจะมีวิดีโอ ironKEN ด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูจะได้เข้าใจพร้อมกันเนาะ ตรงนี้บอกอะไรเราบ้างเนาะก็คือเอ่ออย่างที่บอกอันนี้เป็นวัตต์วัตต์ก็หมายความว่าแขนซ้ายออกแรงเยอะกว่าแขนขวาเนาะอย่างที่บอกอันนี้ห้าสิบเมตรที่สองก็ แขนซ้ายก็ออกแรงมากกว่าแขนขวานิดหน่อยเนาะ นะครับ ก็เอ่อ Propulsive ก็คือแรงคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย propulsive มันคือ ห้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าน้อยไปไหมก็น้อยไปนิดนึง จริงๆประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่โอเค แต่ว่าโดย average เฉลี่ยแล้วอะเท่าที่เราเราทำมากับนักกีฬาไทยก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เนาะเอ่อแรงที่กระทำไปทางซ้ายทางขวาก็น้อยมาก แปลว่า control direction ค่อนข้างดี direction คือทิศทางเนาะค่อนข้างดีเนาะ outward คืออะไร outward ก็คือเช่นว่าจังหวะผลักแขนเนี่ยฝ่ามือมันดันจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะนึกภาพตามเวลาผลักแขนเนาะก็จะมี upward อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ผลักแล้วเหวี่ยงไอ้เปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยคือผลักแล้วยกศอก มันก็เลยทำให้ upward มันน้อยเนาะ hand drag อันนี้น้อยมาก hand drag เนี่ยลองนึกภาพว่าเรา entry ก็คือเราเราวางแขนไปที่น้ำยืดแขนออกไป บางคนเนี่ยจังหวะยืดแขนอาจจะหักข้อมือออกไปทางซ้าย หรืออาจจะยกข้อมือขึ้นก็จะเป็น hand drag เนาะส่วน downward อันนี้ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นบ่อย percentage ของ downward ของนักกีฬาที่ผมเคยทำมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ บางคน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย downward ก็คือการปล่อยแขนตก หรือว่าการไม่รีบ catch ในจังหวะหลังจากที่เรา entry คือเรานึกภาพว่าเราดึง freestyle เนาะเราเราเหวี่ยงแขนขึ้นข้างบน เรา entry ยืดแขนออกไปแล้วเราก็ catch ถ้าเราทำ high elbow catch ในจังหวะที่ถูกต้อง early catch ที่ภาษาอังกฤษเขาบอก early catch เนี่ย มันก็จะทำให้ downward มันน้อยลงเนาะ แต่ถามว่าเอ่อบางคนน่ะ คือพอพอมันไม่มีเครื่องมืออย่างเงี้ย มันก็พูดยาก โค้ชเห็นอีกอย่างหนึ่งนักกีฬารู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เข้าใจได้มากขึ้น ทีนี้พอ force field มันดีเนี่ย มันก็จะสามารถยืนยัน อันนี้จากประสบการณ์ที่ทำกับเครื่องนี้มาเนาะ มันก็จะยืนยันได้ตัว consistency ของ stroke เนี่ยก็จะดี ไอ้ consistency นี่คืออะไร ก็คือว่าความแม่นยำหรือ pattern ในการดึงแขนตลอดระยะเวลาหรือระยะทางที่ว่ายเนี่ย จะเห็นว่าของ ironKEN นี่แทบจะเป็นเส้นตรงเดียวกันเหมือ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 นแบบเป็นเส้น solid line เลยอะเนาะ ซึ่งอาจจะดูไม่balance แต่ว่าเดี๋ยวเราไปว่ากันทีหลังเนาะ แต่อันนี้คือจากที่ผมใช้เครื่องนี้มากับนักกีฬาแบบระดับ top สิบห้ายี่สิบ ของประเทศ Junior National หรือทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย คนที่มีผลงานประมาณ เอาเอาว่าผมเคยทำกับนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็นักกีฬาเยาวชนทีมชาติเนี่ย consistency ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ ซึ่งอาจารย์เคน ironKEN ก็เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติ ทุกวันนี้ก็ผันตัวเองมาว่ายมาเล่นกีฬามาเล่น Ironman ซึ่งแน่นอน Muscle endurance หรือว่าแบบเวลาที่เขาจำเป็นจะต้องฝึกเนี่ยเขาก็ต้องใช้จำนวนแขนที่เยอะในการว่ายต่อเที่ยวอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เขาพัฒนาเรื่องนี้ มากขึ้นไปอีกเนาะอันนี้ก็ คุยให้เลย เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็อ่ะ force field เนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับมาที่ consistency ใหม่ อันต่อไปคือ stroke path stroke path ก็คือให้นึกภาพว่ามันไอตัว อี โอ เนี่ยมันสามารถ detect ได้ว่าเราเคลื่อนที่ฝ่ามือไปในทิศทางไหนบ้าง เส้นตรงเส้นโค้งอะไรอย่างนี้เนาะลึกตื้น stroke path มันจะโชว์ สาม ตัว มันจะโชว์ด้านข้าง นึกภาพว่าเป็นด้านข้างเนาะมองจากด้านข้าง นึกภาพเราอยู่เราสมมุติเราอยู่ใต้น้ำดำน้ำดูนักกีฬาว่ายจากซ้ายเป็นขวาเนี่ยก็อยู่ด้านข้าง แล้วก็ อันนี้ top view คือมองจากบนฟ้าลงมาเนาะเหมือนใช้โดรนเนาะอันนี้คือด้านหน้าหมายว่าเรายืนอยู่ที่ขอบสระนักกีฬาว่ายเข้ามาหาเราเนาะ นะครับ ก็ซ้ายขวา ซ้ายขวาเนาะแล้วก็สามารถปิดได้จะดูอันไหนก็ได้อ่ะสมมติเราดูเราดูแขนแขนขวาก็ได้อ่ะแขนขวานะครับ เอ่อ ฟีเจอร์นี้ก็คือว่าจุดสีแดง solid สีแดงเนี่ยคือจุดที่แขนลงน้ำนะครับ แล้วก็เขาจะ compare กับเวลา นี่คือเวลาจริงที่นักกีฬาว่ายนะ ก็หมายความว่าใน หนึ่งแขนเนี่ย ironKEN ใช้เวลาทั้งหมด สองจุดเจ็ดแปด วินาที ก็ดึงค่อนข้างยาวทำให้เรารู้อันนี้คือ glide กลิ้งลำตัวไหลแน่นอนเนาะ แล้วก็เส้นสีแดงคืออะไร เส้นสีแดงคือจังหวะที่ นักกีฬา entry ไปแล้ว แล้วก็ค้างจำนวนค้างแขนเอาไว้ แล้วก็มีจังหวะที่แขนตกนิดหน่อย แล้วก็เพิ่งมาเริ่ม catch นะครับ จริงๆอ่ะจากประสบการณ์ที่ใช้เครื่องนี้มาก็คือเส้นสีแดงจะสั้นหรือยาวขึ้นอยู่กับ speed ในการว่าย อย่างเงี้ยคือ ironKEN ว่ายแบบ น่าจะประมาณแบบโซนหนึ่งโซนสองเงี้ย หรือว่า อี หนึ่ง หรือว่าเป็น เอ หนึ่ง เนี่ยเขาว่ายช้า ฉะนั้นโดยโดย stroke ของอาจารย์เคนเขาเป็นคนที่ stroke ค่อนข้าง smooth อยู่แล้วเนี่ย ฉะนั้นเส้นสีแดงมันเลยยาวหน่อยใน speed นี้เนาะ อ่ะสมมุติเริ่ม catch จังหวะนี้เริ่ม catch เราก็จะดูว่าอ๋อ อาจารย์เคน ใช้เวลาในการ ในการ glide หรือไหลไปเนี่ย ศูนย์จุด ห้า วินาทีก็ครึ่งวิ แล้วเพิ่งมาเริ่ม catch เนาะ อาจารย์เคน catch แล้วก็ผลักแขนเนี่ย ก็ลบไปจุดห้าก็ประมาณ สองจุดสอง วินาทีเนาะ แล้วก็เราจะดูเนี่ยแขน stroke ขวา ที่ สาม ของ ห้าสิบ เมตรที่ หนึ่ง stroke ขวาที่ สี่ ของ ห้าสิบ เมตรที่ หนึ่ง stroke ขวาที่ ห้า ก็จะเห็นว่าเนี่ย pattern มันค่อนข้างใกล้เคียงนี่คือตัว consistency เนาะนะครับ เอ่อ stroke path ก็จะช่วยให้เราเห็นว่า รูปลักษณ์ในการดึงเป็นแบบไหน บางคนดึงเป็นวงกลม ซึ่งวงกลมก็คือมันเป็นการกดลงก็ตัวก็จะยกขึ้นก็จะไปข้างหน้าน้อยหน่อย บางคนดึงเป็นวงรีอย่างของจันเคนเนี่ยค่อนข้างเป็นวงรีก็จะไปข้างหน้าเยอะหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้คือความลึกเนาะถ้ามองก็จะดูว่าอ๋อเป็นคนที่ catch ค่อนข้างลึกนะครับ ลึกตื้นอันนี้ก็แล้วแต่เราเวลาเราคอมเมนต์เราก็ต้องดูว่านักกีฬามีความยาวแขนประมาณไหน แขนยาวแขนสั้นหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แขนยาวก็แน่นอนจะดึงตื้นมากก็ไม่ได้ จะดึงลึกมากก็ไม่ได้เนาะอย่างคนแขนสั้นอาจจะมีความจำเป็นจะต้องแบบดึงอาจจะองศาอาจจะต้องลึกหน่อยเนาะอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่นักกีฬาแต่ละคนนะครับ แขนซ้ายก็เหมือนกันนะดูแขนซ้ายได้เหมือนกันเนาะอ่ะประมาณนี้ อันนี้เขาบอก glide pull recovery เนาะอ่ะ consistency พูดไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกเวลาที่เราอ่านข้อมูลบ่อยๆ เราก็จะเจอว่าเอ๊ะถ้า force field มันมาโอเค ถูกไหม pattern ของ stroke มันอยู่ในแนวที่ค่อนข้างโอเค consistency มันก็ต้องดีนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่อยากจะอธิบาย consistency เพิ่มมากกว่าเดิมก็คือว่า คือเครื่องนี้มันสามารถที่จะ reflect การฝึกซ้อมหรือช่วยเราในการฝึกซ้อมได้เลย ก็คือว่าอย่างพวกนักกีฬาที่ว่ายระยะละกะอย่างอย่างนักกีฬาที่ผมสอนอยู่อย่างเงี้ยคือถ้าใครที่ว่ายระยะกลาง หรือใครที่ว่ายระยะยาว สี่ร้อย แปดร้อย อย่างเงี้ย อย่างช่วงหลังๆเนี่ยผมก็เริ่มให้ลองใส่ให้นักกีฬาใส่แล้วว่ายในเซตแบบ สี่ร้อย เมตรเงี้ยซึ่งเราจะดูว่าสมมุติเราบอกว่าเราทุกคนต้องว่าย สี่ร้อย เมตร สี่เที่ยวเนาะใส่เครื่อง อี โอ เราก็จะดูว่าในเที่ยวที่สามในเที่ยวที่สี่เนี่ย consistency ของ stroke เนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม นั่นก็หมายความว่าเราสามารถเข้าใจถึง muscle endurance หรือว่าความทนทานของกล้ามเนื้อในการว่ายในเซตว่าโอเคไหม คือเนื่องเนื่องจากว่าอย่างผมเนี้ยว่ายซ้อมสระยี่สิบห้านะบางทีการซ้อม double distance ของระยะทางแข่งจริง มันก็จะช่วยให้นักกีฬามีความสามารถในการ hold stroke ของตัวเองในการว่ายสายยาวได้เนาะไอ้นี่มันก็จะสามารถบอกได้เหมือนกัน หรือบางคนก็ใส่ว่าย maximum speed หนึ่งร้อย เมตร เพื่อที่จะดูว่าใน ยี่สิบห้า เมตรสุดท้ายในจังหวะที่แบบ lactic acid มันเกิดขึ้นเต็มกล้ามเนื้อไปหมด ไม่สามารถที่จะแบบเอ่อออกมาสู่กระแสเลือดได้ทันสะสมอยู่หรือ clearance ไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็มันก็จะดูว่า consistency ของ stroke มันเปลี่ยนไปไหม เช่นบางคนเนี่ยยี่สิบห้า เมตรสุดท้ายเวลาว่าย max มันก็จะดึงสั้นลง เราจะเห็นในทันที เราก็จะเลือกได้อะ lap ที่หนึ่ง lap ที่สองอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เลือกได้เนาะก็แต่อาจารย์เคนก็ironKEN ก็แม่นยำดีมากนะครับ อันนี้ก็เอ่อเนี่ยเห็นไหมคือความความสุดยอดของนักกีฬาที่มีประสบการณ์นะเหมือนก็รู้อะเหมือนรู้ว่าเราว่ายดีไม่ดีก็ปรับไปมันค่อนข้าง balance ใน ห้าสิบ เมตรที่สองเนาะนะครับโอเค stroke phase อันนี้คือมันจะแบ่งเป็น phase ก็อย่างที่บอกก็คือว่ามี phase ของการไหล มี phase ของการดึง มี phase ของการ recovery เนาะซึ่งไอ้ stroke phase เนี่ยมันก็จะบอกมันก็จะไป relate กับไอ้ตัวนี้แหละ ตัว velocity นี่แหละเนาะถ้าอย่าง glide เยอะ บาง stroke glide เยอะ มันก็จะอย่างเงี้ย glide เยอะ โดยสมมุติ average คือใช้เวลาในการไหลนาน อย่างแขนขวาเนี่ยจะสังเกตว่าไหลนานตลอดเวลาเนาะ ไม่รู้ไม่รู้หายใจซ้ายหรืออาจจะไม่ได้ เออ ก็มันก็จะโชว์ตรงนี้ ซึ่ง stroke phase มันสามารถที่จะทำให้เรากับนักกีฬาโค้ชกับนักกีฬารู้ว่าเออ มันมีความจำเป็นที่จะต้องลดหรือเพิ่ม เวลาเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะเข้าใจง่าย ถ้าจะว่ายพันห้าแปดร้อยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องลด หรืออาจจะลดน้อยกว่านี้นิดนึง เพื่อให้เข้ากับ tempo ที่ต้องการจะว่ายแต่ต้องเป็น sprinter หรือนักกีฬาระยะแบบ ห้าสิบ เมตร ร้อย เมตร ตรง glide นี่ก็อาจจะต้องน้อยหน่อยนะครับ แต่ส่วนที่เป็น pull ก็ควรจะต้อง maintain หน่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะมันก็สามารถที่จะดูได้หมดนะครับอ่ะพอข้ามไปอันนี้ก่อน เอ่ออันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับเอ่ออันนี้มันเป็นความเราเขาโชว์ความสัมพันธ์ระหว่าง stroke path กับเอ่อกราฟนะกราฟมันมี สี่ ตัว มันจะดู total power ก็ได้ ว่ามันออกแรงมากน้อยยังไง หรือจะดูกราฟที่เป็นแรงส่งก็ได้ propulsive force หรือจะดูกราฟที่เป็นแรงต้านในแนวตั้งก็ได้ หรือจะดูกราฟที่เป็นแนวต้านในแนวนอนก็ได้ เอาเอาเอา propulsive เอาแรงส่งก่อนเนาะเอ่ออย่างนี้ผมเลือกแขนซ้ายแขนที่ หก ใน ห้าสิบ เมตรที่ สอง นะเอ่อ ironKEN entry ปุ๊บนะครับ entry อ๋อลืมบอก ไอ้สีเขียวมันคือ hand speed เนาะก็หมายความว่า hand speed ช้าช้าสิเพราะว่าไม่แทบไม่ค่อยขยับเพราะ entry แล้วก็ค้างอยู่ด้านหน้าเป็น front arm straight อยู่เนาะแล้วก็เริ่ม catch เริ่มดึง hand speed ก็เร็วขึ้น แล้วก็ recovery นะครับฉะนั้นนี่ก็เท่ากับว่าเหมือน ironKEN เร่ง speed ในการดึงแขนใต้น้ำนะครับ หลังจากที่ catch แล้วก็ดึงแรงขึ้นนะครับเออเราเห็นอะไรอีกอ่าลืมบอกเส้นเส้นศูนย์คือเส้นที่ไม่มีแรงเนาะ เส้นข้างบนคือเส้นบวกคือมีแรงส่ง เส้น negative ด้านล่าง negative ก็คือแรงต้านเนาะนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นคือกราฟเนี่ยมันเป็น double peak คือมันเป็นเหมือนภูเขาสองยอดเนาะจริงๆภูเขาสองยอดเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเนาะคือเกือบทุกคนเนี่ยจะมีภูเขาสองยอด แต่ว่าคนที่ค่อนข้างโอเคหน่อยไอ้ยอดภูเขามันจะสั้นๆ นิดเดียวนะอันนี้มันเป็นสองภูเขาชัดเจน มันเท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าเราเห็นโดยโดยสายตาแล้วว่าเนี่ยมันมี propulsive force ขึ้น แล้วมันก็หายไป แล้วมันก็ขึ้นมาอีกแล้วก็หายไป ซึ่งถ้าเราลองจินตนาการดูว่าเวลาที่เราดึงแขนใต้น้ำเราไม่ได้หยุดดึงถูกไหมมันดึงต่อเนื่องไปจนผลักไปจน recovery เนาะ ฉะนั้นมันต้องเกิดอะไรขึ้นตรงนี้แน่นอนเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมาดูว่าในช่วงที่เรา catch แล้วดึงน้ำไปแล้วเนี่ย จะเห็นว่าหลังจากที่แขนมันตกมาตำแหน่งนี้แล้วอะยังไม่เกิด force เลย ยังไม่เกิด propulsive force นะ มันมาเกิดจริงๆตอนประมาณสัก สามสิบ สามสิบห้า องศาถ้าเทียบกับผิวน้ำเนาะ พอ force เริ่มเกิดขึ้นปุ๊บ เราใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งจุดสองหก วินาทีไปจนถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ด วินาทีก็คือ ศูนย์จุดสอง วิในการที่ทำให้ propulsive force มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แล้วมันก็หายไป แล้วมันก็กลับมาใหม่เนาะ แต่ถ้าพูดถึงความความกว้างของภูเขาลูกนี้ หนึ่งจุดสอง ไปจนถึง หนึ่งจุดแปด ก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดหก ประมาณ ศูนย์จุดหก ก็เท่ากับว่า ironKEN มีความสามารถในการ maintain แรงส่งได้ประมาณ ศูนย์จุดหก วิ จากการดึงทั้งหมด สองจุดแปด วินาทีเนาะ แต่จะอย่าเพิ่งไปบอกว่าดีไม่ดีนะ คืออย่างที่บอกมันต้องไปดูว่า เฮ้ย เขาว่ายช้า เขาว่าย stroke rate แบบ เขาว่าย stroke rate ช้า stroke rate ยาว เขาว่ายในความเร็ว แต่ถ้าสมมุติว่า เอ้ย เขาว่ายในความเร็วแข็ง แล้วภูเขา ฐานภูเขามันยังแคบอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปดูในรายละเอียดเนาะ อ่ะ ทีนี้กลับมาที่ตรงนี้ อยากจะโชว์ให้เห็นว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ สมมติเรา ไอเนี้ยมันต้องดู top view top view เราจะเห็นว่า พอเวลาที่แขนซ้ายลงแล้วเนี่ย เนาะ มันก็มีการยึกยือยึกยือตรงนี้นิดนึง ซึ่งอันนี้ก็เป็นตลกเหมือนกันตอนที่อาจารย์เคนดูอาจารย์เคนก็งงๆ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แต่พอถ่ายวิดีโอให้ดูอาจารย์เคนก็อ้อ เออ มันยึกยือยึกยือจริงๆ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ เขาก็ดึงแขนเข้ามา ไอ้เส้นโค้งพวกนี้ถามว่าลองนึกภาพว่าไอ้ตัวเซ็นเซอร์มันอยู่ที่ฝ่ามือถูกไหม ฉะนั้นมันโค้งไปโค้งมาเนี่ย ทั้งๆที่เราพยายามจินตนาการว่าการดึงแขนใต้น้ำฟรีสไตล์มันควรจะ มันควรจะไม่ มันควรจะไม่มีจังหวะหยุดถูกไหม แสดงว่าการ control ฝ่ามืออ่ะ มันไม่ได้ control ไปในทิศทางเดียวกัน มัน มันเกิดการพลิกไปพลิกมาของฝ่ามือมันแล้วออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ อ่ะ ทีนี้เท่ากับว่าพอจังหวะที่ catch จริงๆเนี่ย มีแรงส่ง แล้วมันเกิดหายไปในช่วง curve นี้เนาะ แสดงว่ามันเกิดการพลิกฝ่ามือเกิดขึ้นหรือน้ำมันหลุดออกไปจากฝ่ามือตรงนี้ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ ฉะนั้นฝ่ามือของนักกีฬาอาจจะเป็นลักษณะพลิกไปพลิกมาเป็นรูปตัว S ตามแขนไปด้วยอะไรเงี้ย มันเลยทำให้สูญเสีย force ตรงนี้ไปเนาะ นะ อ่ะ ทีนี้เราลองดูเปรียบเทียบกับ lateral ก็คือแรงต้านหรือแรงส่งด้านข้าง เห็นไหม เราจะเห็นว่ามันเกิดแรงต้านตรงนี้นิดนึงด้านข้างเนาะ ก็เท่ากับว่าฝ่ามือมันก็จะพลิกไปจริงๆ ในส่วนนี้หายไปเนาะ ตรงนี้เนาะ นะครับ อ่ะ เราลองมาดู vertical บ้าง เราจะเห็นว่า vertical ก็คือแนวตั้งแนวแนวนอนเนาะ เราจะเห็นว่าการดึงน้ำแบบการดึงน้ำ catch คือเอาฝ่ามือลงข้อศอกขึ้นเนี่ย มันเป็นแรงต้านก็จริง แต่มันเป็นแรงต้านที่ดีที่มันทำให้เกิดแรงส่งเนาะ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นมันไม่ได้เกิดแรงต้าน มันเกิดแรง มันเกิดแรง positive ไปด้วย นั่นก็หมายความว่า ฝ่ามือมันถูกผลักขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่งแล้วมันก็ช่วยให้มันเกิดแรงส่งอีกทีหนึ่งเนาะฉะนั้นเนี่ย ไอสิ่งไอข้อดีของของไอตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มันทำให้เราเข้าใจว่าแบบไอสิ่งที่เราดิวมาตั้งแต่เด็กๆไอสิ่งที่โค้ชเราสอนว่าทำไมต้องผลักอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้แล้วอ๋อมันมีเหตุผลของมันอยู่เนาะฉะนั้น ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันทำให้เราเห็นชัดเจนว่าการเคลื่อนที่ของแขนมันเอฟเฟกต์ยังไงต่อแรงส่งเนาะ โอเคอ่ะอันนี้ก็ ให้เห็นคร่าวๆแต่ละ stroke ก็จะมี pattern คล้ายๆกันเนาะแขนขวาก็จะมี pattern คล้ายๆกันอย่างแขนขวาเราก็จะเห็นว่าเป็น double peak เนาะแต่ว่าแขนขวานะภูเขามันดูเนียนกว่าใช่ไหมอ่ะเรามาดูอันเนี้ย แขนขวาลงยืดแขน ดึงออก เนาะเริ่ม catch จริงๆในจังหวะนี้เห็นไหม แล้วก็เกิดแรงส่งขึ้น แล้วมันก็หายไป แสดงว่า ฝ่ามือมันก็มีการ พลิกออกไปทำให้น้ำมันหลุดไปเหมือนกัน เนาะ โอเคอ่ะทีนี้เราลองเราลองมาดู วิดีโอ ของ ของเอ่อ อาจารย์เคนดู วิดีโอดูวิดีโอ มีเสียงก่อน อ่ะ เห็นไหมว่าฝ่ามือมันมีการขยับข้างซ้ายเห็นนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆแขนซ้ายลง ตึ๊ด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 เห็นไหมเห็นไหม มันมีการขยับนิดนึงเนาะ ซึ่งเครื่องมันก็จะ detect ทั้งหมดแต่จังหวะที่กดแขนเนี่ยจังหวะที่ ที่กดแขนลงมาที่มันเป็น negative force ของ vertical ของแนวตั้งแนวตั้งเนี่ยมันจะทำให้ทั่วตัวไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมแล้วฝ่ามือหักเข้าไปด้านในเดี๋ยวผมกด pause แบบนี้ดีกว่า เห็นไหมมียึกยือยึกยือตรงนี้นิดนึงเห็นนะ ผม pause ไว้อย่างนี้นะเห็นไหมแล้วก็จังหวะที่ catch จริงๆที่ส่งตัวส่งจริงกันตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ แขนมันหักเนี่ยข้อมือมันหักเข้าไปด้านใน พอดยาก นี่ผลัก เห็นชัดเลย อ่ะอย่างนี้เห็นไหมนี่จังหวะนี้มันทำให้เกิด double peak เดี๋ยวดูขากลับ อีกข้างหนึ่ง entry ยืดเห็นไหม glide ยาว glide ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม แล้วก็ catch ตัวเริ่มไหล อ่ะนี่ ข้อมือหักเข้านิดนึงเห็นไหม ดูดูยาวๆที เห็นไหมมันมันมันมีจังหวะยึกยึกยักยักอยู่ใต้น้ำอย่างเงี้ยซึ่งเครื่องพอมันเครื่องมันมี detect พอมัน detect เสร็จมันก็จะบอกว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นนี่คือใส่ไว้ทำไมเป็น double peak เนาะฉะนั้นถามว่าถามว่ายังไงดี ก็คือว่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็ไม่ยากแล้วทีเนี้ยพอเราเห็นวิดีโอตัวเองว่ายเราเห็นกราฟ หน้าที่ของเราคือ เราก็แค่กลับไปทำทุกอย่างเหมือนที่เราเคยทำมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าโค้ชเคยบอกให้ทำ single arm ตั้งแต่เด็กๆ หรือว่าเราก็รู้ว่า single arm drill มันคือการ drill แยกส่วน จากการที่เราจะโฟกัสแต่เรื่องของรูปลักษณ์อย่างเดียวว่าศอกต้องสูง high elbow ต้องดี คือเราก็เริ่มมา control ฝ่ามือด้วย ถ้าเราหันทิศทางฝ่ามือในทิศทางที่ถูกต้อง มันก็น่าจะจับน้ำได้ดีขึ้น ซึ่งเราก็มันก็เหมือนเหมือนซ้อมอ่ะก็ใส่เครื่อง analyze analyze เสร็จ ก็ เอามาดูดูเสร็จก็ดีขึ้น ก็พยายามทำซ้ำไม่ดีขึ้นแล้วก็ปรับปรุงนะอันนี้คืออย่าเพิ่งงงนะ อันนี้คือมันคือกราฟตัวตะกี้แหละ กราฟตัวเดียวกันกับอีก feature หนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันมันตัดให้เห็น มันตัดให้เห็นว่า คือเอามาให้ดูแต่กราฟเนาะเราก็จะเห็นว่าแขนขวาแขนซ้ายแขนขวามันมีความต่อเนื่องของมันอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันเกิด double peak ตรงนี้เนาะ ถ้าสมมุติเราไปแก้ไขปรับปรุง double peak ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้นนะครับ เนี่ยมันบอกหมดเลยว่าเออแต่ละมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนาะ ก็สรุปก็คือประมาณนี้ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ จริงๆ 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 พยายามที่จะแบบ พยายามที่จะอยากเข้าไปช่วยทุกคนโดยใช้เครื่องตัวนี้ให้ได้มากๆ เพราะว่าคือคือมันคิดไม่เหมือนกันน่ะ คือบางทีเราก็พูดยาก คือบางคนก็คิดว่าเอ้ยอยากรู้ข้อมูล ใช่ เราอยากรู้ข้อมูล เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะประเทศเรามันจะดีขึ้นมากๆ ถ้าสมมุติว่ามันมีการเก็บข้อมูลแบบนี้ได้เยอะๆ มันทำให้เราแยกแยะได้ว่านักกีฬาในระดับ elite ของประเทศ นักกีฬาในระดับ junior national ของประเทศ นักกีฬาในระดับแบบ top สิบ ของชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ย เวลาว่ายฟรีกรรเชียงกบผีเสื้อมันมันมี pattern แบบไหนกัน พอเราเก็บข้อมูลได้เยอะขึ้น แล้วข้อมูลนี้มันถูกแชร์ออกไปมากๆขึ้น จริงๆมันต้องเป็นองค์กรแหละเนาะ แต่ว่าองค์กรอะไรก็ก็เดี๋ยวว่ากัน มันทำให้โค้ชกับนักกีฬามันมีข้อมูลพื้นฐานในการที่จะไปพัฒนา stroke ได้ดีกว่าการที่เรามานั่งคุยกันเรื่องแบบต้องดิวอะไร หรือต้องทุกวันนี้เราดิวกันอยู่ คือทุกวันนี้เราดิวกันมาเป็นหลายๆสิบปีแล้ว ถ้าดิวมันก็ไม่เคยถูกพัฒนา คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ มันก็มันก็ดีของมันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไอ้โปรแกรมนี้มันทำให้อย่างตัวผมเองอะมันก็มองมันมองเรื่อง stroke เปลี่ยนไปละ มันไม่ได้มองเรื่อง stroke ว่าแบบศอกต้องสูง แขนต้องตรง คือเรามองเรื่องที่มันลึกกว่านั้น ที่มันเอฟเฟกกับแรงส่งมากกว่านั้น มันก็ทำให้ทำให้ทั้งเราและนักกีฬาก็จะได้ข้อมูลที่ที่ดีมากขึ้น ลองนึกภาพว่าแบบอ่ะอย่าง อ่ะอย่างเงี้ยสมมติผมผมมีโอกาสทำนักกีฬาท่านหนึ่งว่ายฟรีห้าสิบอย่างเงี้ย เราเอาจำนวน stroke ฟรีห้าสิบมา มาหารเวลา สมมติว่าว่ายแบบ ยี่ห้ายี่หกเงี้ยเอา สามสิบหกมาหารเงี้ยมันก็จะเป็นเศษเสี้ยววินาทีต่อ stroke ถูกปะ ถ้าเราเก็บรายละเอียดพวกนี้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดคือมันก็ไม่แปลกว่ามันจะสามารถพัฒนาเวลาได้แบบ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ซึ่งก็เยอะมากพอที่แบบ เปลี่ยนชีวิตนักกีฬาคนนั้นไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ ฉะนั้นก็ ก็แชร์ไว้ประมาณนี้ ก็ เอ่อ ก็สงสัยอะไรก็ถามได้ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์หรือว่า inbox มาก็ได้หรือถาม ironKEN ก็ได้ ironKEN ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโอเคอ่ะขอบคุณครับ